นิลิน โอ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยมาตลาดแล้วไม่เคยเจอสักทีเลยนี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย
ไม่เมื่อกี้อะฉันไปรับตรงหน้างานมาไอ้สอง แหม โทษทีโทษทีไปตลาดดีกว่า ตายแล้วตายแล้วเร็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 ว
โอ้ยท่าโทนี่เห็นจะสวยเลย
เอามาเร็วเหมือนกันนั่นแหละ โอ้ยวันนี้เธออยากกินอะไรนะ
โอ้ยของขายเยอะแยะเลยอ่ะอยากกินสุกี้ต้มยำผัดเผ็ดอยากกินหมดเลย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วตัวขนาดนี้ยังกินไม่พออีกเหรอเนี่ย
บำรุงหน่อยสิ
เออเห็นเธอสู้ไปนะช่วงเนี้ย เอ๊ะว่าแต่ว่า จะไป จะทำต้มยำใช่ไหม
ทำต้มยำ
โอเคเดี๋ยวไปล้างชาก่อน
เราจะได้กินไหมเนี่ยต้มยำวันนี้
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
ไม่ช้อยจ๋ามาแบช่วยจัดให้นะจ๊ะ
นี่ไม่ต้องมายุ่งเลยไปจัดเอง
โอ้ย รุนแรงจังเลย ว้าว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  โอ้โห เป๊กแบบตอนแรกเลยอ้วนดำลำสั้นโอ้โห โอ้โห เป๊กเลยอะเป๊กเลยมันสักเป๊กอะโดนใจเลยอะ music
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันก็ไม่มอง
สวยน่ารัก ดำ เป๊กเป๊กเป๊กเลยอ่ะโอ้ย ทางนี้เลยร้านแบร์โซและทุกอย่าง10 บาทกุโลโกสมัวหยอ แถมดวงใจของแม่ไปด้วยดวงใจดวงใจเอาไปด้วยเลย
ว้าสามสี่
เอา กินไปเลย อร่อยทุกหลักอนามัย แต่เดี๋ยวนะจ๊ะน้องจ๋าอย่ารังเกียจแบร์เลยนะจ๊ะจะรีบไปไหนเลยจ๊ะเดินดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวระวังลื่น
อะไรอีกอ่ะ
นั่นน่ะสิเรื่องมากจริง
อ่ะก็หัวใจแบร์ละลายอยู่ตรงนั้นจ้ะ
จัดการเลย
เอา
เฮ้ยง่ายจะโชว์
เอาไอ้หน้ามอง
โอ๊ย เซ็งชะมัดเลยอ่ะซอ
นั่นน่ะสิเจอพ่อค้าชีกอนะโอ้ยต้มยำหายไปเลย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเธอก็ไปซื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวฉันไปซื้อของทำต้มยำแล้วค่อยไปเจอกันหน้าตลาดก็แล้วกัน
ได้
นี่เสร็จเรื่องเสร็จราวกันไป
โอ๊ยเจ๊ร้านเจ๊นี่เสื้อสวยๆมาแปลกๆนี่เหรอวะ
อุ้ยคุณน้องได้เอาตัวไหนนะจ๊ะ
ตัวนี้แปลกๆนี่ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เหรอเดี๋ยวเจ๊ให้นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจ๊ขอขึ้นบันไดก่อนนะ
ตัวเนี้ย เลย เจ๊จะรอข้างหน้าร้านก็แล้วกัน
เดี๋ยวเจ๊ดูบันไดก่อน ตายคุณน้องอะตาถึงมากๆเลยแหละคุณน้องจ๋าเสื้อตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเพิ่งแกะกระสอบมาใหม่ค่ะอีกอย่างนะคุณลูกค้ามาจากกรุงเทพด้วยค่ะ
กรุงเทพเลยเหรอเจ๊
ใช่แล้วละจ้า
เนี่ยนะกรุงเทพโอ้
จ้า
นี่อัพซอจะได้ใส่เสื้อจากกรุงเทพเลยเหรอ
ใช่แล้วละจ้า
แล้วที่มาจากกรุงเทพเนี่ยตัวเท่าไหร่กันตอนเนี้ย
ตายคุณน้องถามเรื่องราคาตายตายตายเท่าไหร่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 
โอ้ ยเจ๊ตกลงว่าเท่าไหร่กันแน่เร็วๆสิ
300 บาทค่ะคุณน้องค่ะ
โอ้ย300
จ้า
โอ้ยเจ๊แพงจังเลย300นี่ฉันน่ะนะเป็นลูกค้าประจำของตลาดสันติเลยลดให้ฉันสักครึ่งราคานะเจ๊คนละครึ่งทางขายฉันสัก150ก็พอ
คุณน้องค่ะเดี๋ยวเจ๊จะบอกสรรพคุณให้ฟังนะคะอุ้ยคุณน้องค่ะช่วงนี้น้ำมันเศรษฐกิจรัฐบาลตีกันคุณน้องค่ะลดไม่ได้300ค่ะตัวค่ะ
โอ้ยแค่150ลดไม่ได้เหรอเจ๊
ค่ะลดไม่ได้
โอ้ย
ฉันว่าลดให้น้องไปเถอะ
เฮ้ยชอบแต่ชื่อแก เออ
โอ้ยลืมอีกแล้ว
ไป ขายผลไม้เลย
แล้วตกลงว่า150นี้ลดให้ฉันได้ไหม
ไม่ได้คุณน้องไม่ได้ไม่ได้
งั้นฉันก็ไม่ง้อเจ๊แล้วฉันไปซื้อร้านอื่นก็ได้แหม่150ก็ไม่ได้งกจริงๆเลย
เชิญค่ะเชิญ
โอ้
เลย
ไปซื้อร้านอื่นก็ได้ร้านอื่นมีเยอะตั้งเยอะตั้งแยะ
ไปสิไป ไปเลย
เจ๊
ค่ะพี่กาเซม
ผมว่าเจ๊น่าจะลดราคาให้น้องเขาหน่อยนะเถียงอยู่ตั้งนานแล้ว
มันไม่ได้ค่ะพี่กา
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
แล้วนายอ่ะเป็นใครฮะ
เอ้า
ยุ่งจริงๆเลยอ่ะโน่นไปขายน้ำโจโด
คุณแต่ผมจะช่วยคุณนะครับ
เจ๊ร้านน้ำตาลเราจะไปโดนไป
เฮ้ย
ไม่ต้องมายุ่ง
แต่ผมจะช่วยคุณต่อราคาให้เจ๊เขาไงเฮ้ยผมสนิทกับเจ๊เขาไง
ไม่ได้ขอร้องให้มาช่วยเลย
ขอบคุณค่ะ นี่ต่อเสื้อผ้าตั้งนานยังไม่เสร็จอีกหรือไง
ก็เห็นมันแปลกๆดีอ่ะอยากจะซื้อแค่150ลดให้ไม่ได้
เฮ้ยคุณใจเย็นหน่อยนะคุณ
โอ้ยยุ่งจริงๆเลย
ไอ้
เอ้าแล้วคุณเนี่ยเป็นใครสามีคุณหรือไง
ตายคุณน้องค่ะคุณน้องตายถูกมากเลยนี่แหละค่ะสามีของเจ๊
ไม่ใช่สามีอะไรหรอกครับคือผมอะชื่อกาเซมนะครับ
ค่ะ
กาเซมครับแล้วก็ขายน้ำชาอยู่ร้านใกล้ๆนี่เองครับ
ตกลงว่าขายน้ำชาก็ไม่ได้เกี่ยวกับร้านขายเสื้อผ้า
แต่เพื่อนคุณ
แม้ก็ขอบคุณมากก็แล้วกันนะคะที่อุตส่าห์มาช่วยเหลือเพื่อนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
เฮ้ยแต่คุณ
อ้าวพ่อ พี่กาเต็มขา
เฮ้ย
ช่วยไปขายน้ำชานะคะ
แต่ว่าเจ๊
เดี๋ยวฉันมีจัดการเองค่ะ
ได้เจ๊ได้เจ๊
เชิญค่ะ
กินหัวหรือเปล่าเนี่ย
ตายคุณน้องค่ะคุณน้องจะเอาเสื้อผ้าเดี๋ยวเจ๊ฉันมีจัดการให้จ้า เอาตัวไหนเพิ่มไหมจ้า
150นะเจ๊ไม่ 150มันไม่ซื้อนะ
ได้ ค่ะตัวเอาตัวไหนเพิ่มไหม
เอา ดูตัวสีเขียวนี่
เอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอขึ้นบันไดก่อน
โอ้ย
ไหนจ้า
ข้างในข้างในเดี๋ยวข้างใน เจ๊ฉันไม่เอาแล้วเสื้อเจ๊150มันจะต่อยใบใจเฉยๆได้เลยโอ้
เป็นไงล่ะเจ๊ลดราคาให้น้องแต่แรกก็ได้ไปแล้วเสื้อบอกแล้วขายของกำไรกับพอเพียงก็พอมีอะไร
เดี๋ยวน้องออกไปซื้อของเลยก่อนนะคะ
ซื้อของเหรอ
ค่ะ
เออไป
แม่จะเอาอะไรไหมคะ
ไม่เอาแล้ว
ค่ะค่ะเดี๋ยวน้องมานะคะ
ไปรีบกันนะ
ค่ะ
โอ้ย โอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดของเราเนี่ย โอ้ย โอ้ยสกินะ อ๋อ สกินะไปซื้อของนี่แล้วสกินะจะเป็นยังไงบ้าง สกินะ สกินะ สกินะได้ยินไหม ใครสกินะบ้างสกินะ สกินะอยู่ไหนสกินะ สกินะ
โอ๊ยแม่จะเซ่
สกินะ
สกินะด้วย
เฮ้ยสกินะ
โอ๊ยเจ็บ
สกินะสกินะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แขนน้อง
เออได้แล้วเดี๋ยวไปจะรีบเรียกพยาบาลนะสกินะอดทนไว้นะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะสกินะ พยาบาลนี่รถพยาบาลอยู่ไหนเนี่ยพยาบาล พยาบาล เอ๊ะคุณพยาบาล คุณพยาบาลอยู่ไหนเนี่ยคุณพยาบาล
ค่ะ
คุณเร็วหน่อยสิ สกินะอดทนไว้นะ
คนเจ็บอาการเป็นยังไงบ้างคะคุณ
คนเจ็บจะไม่รู้คุณก็ดูสิ
ใจเย็นๆค่ะคุณใจเย็นๆ
คุณ
ช่วยพยุงน้องคุณลุกขึ้นมาก่อนค่ะ
สกินะไหวหรือเปล่า
ค่อยๆนะคะ
สกินะ
ไหวไหมคะ
สกินะไหวหรือเปล่า
ค่อยๆนะคะ
ค่อยหน่อยสิคุณ คุณรีบพาน้องผมไปโรงพยาบาลเลย
ค่ะคุณไม่ต้องกังวลไปนะคะน้องของคุณอ่ะแค่ ตกใจจะเป็นลมไปเท่านั้นนะคะ
โอ๊ย
เพราะว่าดูจากภายนอกแล้วเนี่ยมีบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
เอออันนี้ก็ไปเลยคุณ
ค่ะค่ะ
เร็วนะ
ไม่ต้องกังวลค่ะถึงมือพยาบาลแล้วนะคะ
เร็วๆหน่อยคุณ
ค่ะ เอ๊ะคุณคะ
อะไรล่ะคุณ
ยังมีผู้บาดเจ็บอีกเยอะเลยอะค่ะในตลาดอะดิฉันต้องรบกวนคุณแล้วล่ะค่ะ
ได้คุณเดี๋ยวผมจะช่วยเหลือเพื่อนผมเอง
ค่ะคุณไปช่วยผู้บาดเจ็บคนอื่นด้วยนะคะดิฉันฝากด้วยนะคะ
ได้คุณรีบพาน้องผมโรงพยาบาลก่อนนะ
ค่ะค่ะ
ตามไป
โอ้
คุณ
อเล็ก อเล็กเร็วหน่อย อเล็ก พยาบาลช่วยแมวว่าด้วยสิ อเล็ก อเล็กนี่อย่าเพิ่งเป็นอะไรกันนะ เร็วๆสิคุณพยาบาล
โอ้ย เจ็บมากเลย โอ้ยเจ๊ช่วยฉันด้วย
เฮ้ยเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊มาเจ๊เจ๊เฮ้ย
เจ๊
เจ๊จะห่วงเสื้ออยู่อีกเลย
เจ๊
เจ๊ นี่เจ๊ เจ๊ลุกขึ้นไหวเปล่า
เจ๊ค่ะไม่ต้องห่วงเสื้อแล้วค่ะเจ๊
ไอ้คุณ ตำรวจ
300 บาท
เฮ้ย
เจ๊เจ๊ไม่ต้องห่วงเสื้อแล้วค่ะเจ๊
อยู่เจ๊นี่ โอ้ไปเถอะนะ
ไม่ได้ค่ะเจ๊
โอ้ ทำไมต้องเกิดเรื่องบ้าๆกับตลาดของเราด้วย นี่มัน ยังมีใครเหลืออยู่อีกป่ะ
โอ้ยอีซอ อีซอหายไปไหนเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า
โอ้ย นี่ นายอะ
อ้าว
นี่มาช่วยฉันหน่อยสิ
คุณใจเย็นนะ คุณเป็นอะไรบ้างเปล่าครับ
นี่ โอ้ยถามได้ไม่เห็นยังไงว่าโต๊ะมันทับขาฉันอยู่นะ
เงียบสิคุณเงียบหน่อยนะ
เร็วๆสิโอ้ย
เดี๋ยวสิ ไอ้คุณเจ็บขาอยู่หรือเปล่าคุณ
ก็ต้องเจ็บสิมันรู้ไม่ได้ไม่เห็น
เออรู้แล้วคุณเงียบเลยนะ คุณส่งให้ผมสิ
ฉันรู้คนเองได้นะ
ไอ้แต่คุณเจ็บอยู่นะ
ไม่เป็นไร
คุณนี่ดื้อจริงเลย ค่อยๆดูนะ คุณกระเป๋าวางก่อนก็ได้ คุณไอ้ คุณบอกว่าตัวเองไว้ผมช่วย เอาส่งมือให้ผมเลยนะ เดี๋ยวผมจะประคองคุณไปหาพยาบาลนะครับคุณพยาบาล
อับสาวเพื่อนฉันอยู่ไหนเนี่ย
เวลาคุณไม่ต้องเป็นคนอื่นนะคุณพยาบาลอยู่ไหนครับ ยังมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับ
อับสาว